ถ้าผมเจอ Drowned คลิปนี้จะจบ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเหมือนเดิม Mix2802 นะครับ ในวันนี้นะครับ โอ้โห ฝนตกอีกแล้วนะครับ แม่ฝนตกทุกวันจริงๆเลยนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะควรที่จะ ทำห้องเก็บของดีๆนะครับ หรือไม่ก็แบบ สร้างบ้านต่อขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เราก็ยังไม่ได้เจอ Drowned นะครับ ปกติ Drowned มันอยู่ในน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากเจอก็อย่าลงไปนะครับ โอเค วางบล็อกเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ต้องสร้างหีบเยอะๆ จากนั้นเราก็ต้องแยกหมวดหมู่นะครับ ผมจะเอาหิน พวกของหินมาก่อนแล้วกันนะครับ หิวกินแป๊บ ต่อไปพวกของอะไรดีอะ พวกของที่ได้จากการฟาร์มต่างๆนะครับ หีบบนนี้เป็นพวกหิน หีบล่างเป็นพวกหิน หินบนเป็นพวกไม้ จากนั้นนะครับเราก็แยกของพวกแร่ออกมานะครับ มืดอีกแล้วเหรอ ไวจังวะ หีบแร่ก็ไว้ข้างล่างแล้วกัน หมากินเนื้อซอมบี้ได้ด้วยเหรอวะ มีลูกหมาใหม่ด้วยน่ารัก